กราบสวัสดีเหล่าโจรสลัดทหารเรือและกองทัพคณะปฏิวัติทุกท่านวันนี้ผมจะมาฟาร์มผลปีศาจทุกผลทุกพลังที่อยู่ในตัวของว่าที่ราชาโจรสลัดกายหงิดทั้ง สามสิบห้า ผล แล้วก็จะรีวิวผลปีศาจทั้ง สามสิบห้า ผลไปพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้เพียงคลิปเดียวด้วยเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจว่าเฮ้ยซื้อผลปีศาจไหนดีได้ผลปีศาจนี้มากินดีไหมว่าผลเก่าจะดีกว่าหรือชอบผลเก่ากว่าก็ดู skill จากคลิปนี้ได้ครับเพราะเราจะรีวิวทุกผลและฟาร์มสดๆทุกผลเลย
น้องๆบอกว่ากูรู้ก่อนมึงอีกโง่
<laughs> โดยเราจะเริ่มจากผลที่ถูกที่สุดไปผลที่แพงที่สุดเริ่มด้วยผลกะโหลกกะโหลกไอ้กิโลกิโลแล้วเราจะฟาร์มผลปีศาจอย่างรวดไวด้วยการกระทืบไอ้เจ้าบิ๊กมัมที่อยู่ข้างหลัง มาดูกันนะครับทุกคนกว่าผมจะฟาร์มผลปีศาจทั้ง สามสิบห้า ผลเสร็จเนี่ยผมจะต้องฆ่าบิ๊กมัมกี่ตัว และนี่ก็คือเหล่าลูกเรือที่จะมาช่วยกัปตันฟาร์มในวันนี้ใครอยากเก็บความชำนาญอาวุธอะไรก็พกกันมาเอาเองนะจ๊ะคนนี้เรามีความชำนาญครบทุก skill แล้วครับเพราะงั้นเรามารีวิวอย่างเดียวนะครับไม่ต้องฟาร์ม skill ที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นกิโลกรัม แบะ skill ที่สองทำแรงเนี่ยทำเล่น สองหมื่น กิโลกรัมและ skill ที่สาม ห้าหมื่น กิโลกรัมและ skill สุดท้ายก็คือทำให้ตัวเองให้มีน้ำหนักแล้วก็ลอยได้นะครับผลต่อไปคือผล spin ครับผลนี้อ่าเรายังไม่มีความชำนาญงั้นเริ่มการฟาร์มได้ ดูพลังของผลใบพัดครับทุกคนดูดิดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหสองพันเจ็ดร้อย damage นะครับสำหรับ skill แรก Razor Wind ยาฮู มาดูครับทุกคนว่าความชำนาญเราจะขึ้นกี่เลเวลโอ้ ดูเลเวลความชำนาญทุกคนโอ้โห โอ้ ไหลไม่หยุดไหลเป็นน้ำโอ้ตอนนี้ได้ความรู้ skill แล้วครับแต่ว่าความชำนาญยังคงพุ่งต่อไปไม่หยุดยั้งบิ๊กมัมเพียงตัวเดียวความชำนาญจากเลเวลหนึ่งมุ่งสุดเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับร้อยห้าสิบครับผมบิ๊กมัมเพียงตัวเดียวเวลร้อยห้าสิบเลยทำการอัญเชิญบิ๊กมัมได้ครับอัญเชิญบอสเลยครับผม skill สองผลใบพัด Tornado Assault โอ้โหโคตรตึงโคตรตึงต่อไป Spinner Bomber โอ้โห สามแบบร้อยเก้าสิบห้า damage ครับผมแล้วก็ Helicopter Fly <laughs> ไอ้เชี่ยโอ้ยผลต่อไปผลแยกส่วนอันนี้เราก็เคยฟาร์มมาแล้ว skill หนึ่งพุ่งชน skill สอง dance ครับผมระบำแยกส่วน skill สี่เฮลิคอปเตอร์บิ๊กขึ้นมาบิ๊กมัมและ skill ที่สาม ปาร์ตี้หมัดรัวๆปืนกลยางยืดครับผมนึกว่าลูฟี่แต่เป็นผลแยกส่วนกับบักกี้จากคนเสียสิบเก้า damage ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่เรามารีวิวผลต่อไปเลยครับผมนั่นก็คือผลสปริงครับอันนี้ยังไม่ได้ฟาร์มครับทุกคน skill หนึ่งเป็น skill หมัดสปริงบิ๊กมัมบินไปเลยนะครับหมัดสปริงโอ้โห ลาก่อนบิ๊กมัมตัวที่สอง โอ้โห last shot ไม่ทันครับผมรอบนี้เขาชนะเราพุ่งไปร้อยห้าห้าอัญเชิญบอสบิ๊กมัมตัวที่สาม
ใจตัวเอง
โอ้ยมันเปิดผมเลยโอ้โหท่าสองสปริง sniper Spring Cannon เย็ดแกแล้วก็ Spring Emperor ครับผมได้หนึ่งเหมือนเวรามี่ในอนิเมะเลยนะครับผมแล้วก็วิ่งพุ่งดึงดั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 งมี damage ไหมไม่รู้ โอเคพอละผลต่อไปครับระเบิดไอ้ระเบิดขี้มูกอยู่แรกก็คือระเบิดอะไรสักอย่างระเบิดขี้มูกสามพันห้าร้อยสิบ damage ครับจริงๆแล้วเราใช้ Robux เรียกบอสเนี่ยเราใช้ผลประตูไปตบบอสทุกตัวในโลกสามจะประหยัดกว่านะครับทุกคนแต่ว่าเราเน้นเวลาครับทุกคนเราเลยจะเรียกบิ๊กมัมมาตบรัวเลยครับมาดูกันว่าบิ๊กมัมจะตุยกี่ตัวในคลิปนี้บิ๊กมัมตัวที่สี่ bomb แกร็บอุ้ยอะไรวะน่ะ เดี๋ยวต้องใช้ใหม่เฮ้ยแล้วนี่อะไรโอ้โห วางกับระเบิดรอบตัวครับผมสำหรับ skill สามแล้วถ้ามาเหยียบก็จะบึ้มเป็นโกโก้ครันแล้วขอแก้มือท่าสองใหม่โอเคเป็นการพุ่งไปแล้วระเบิดนะครับผมแล้วก็ท่าสี่ระเบิดตัวเองปะเนี่ย โอ้ระเบิดตัวเองอุ้ยเก้าพัน damage อันนี้ตึงนะตึงนะตึงนะแล้วก็ท่าสุดท้ายใช้ระเบิดเป็นแรงดีดในการกระโดดป่ะ อ๋อใช่ด้วยครับทุกคนมี damage ไหมมาดูกัน อ๋อมี damage ด้วยนะครับท่ากระโดดต่อไปผลควันของสโมเกอร์ครับทุกคนเอ้ย error ว่ะอ๋อผมติด stun อยู่โอเค ลูกตบควัน Smoke Slam เป็นการชูหมัดควันแล้วก็ซัดเข้าไปที่หน้า สองพัน damage ครับทุกคน เอาท่าหนึ่งไปแดกอีกมา สองพันเก้าร้อยเก้า damage นะครับ damage fix มากไม่แกว่งเลย ลาก่อนอัญเชิญบิ๊กมัมตัวที่ห้า skill สองผลควัน Smoke Blast โอ้ปล่อยควันไปแล้วทำ damage ต่อเนื่องนะครับ หกพันยี่สิบเจ็ด damage แล้วตามด้วยท่าสามครับผมโอ้โหพายุควันแล้วก็ Smoke Bomber ท่าสุดท้ายเป็นการบินปกติครับผมทำ damage ได้ด้วยนะผลต่อไปผลหนามของ Miss Double Figure เป็นการเรียกหนามออกมาสอยหว่างขานะครับทุกคนและวงกว้างมากอันดึงดังเลยนะครับผมบิ๊กมัมที่ว่าหนักแต่ก็ลอยบนฟ้าได้มันเหมือนจะกดค้างได้นะครับทุกคนมันจะออกมาหลายแท่งดูนะดูนะตุ้ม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  skill สองผลหนามระบำหนามบิ๊กมัมไม่ได้กระดิกไม่ได้ขยับไม่ได้เดินสี่พันหกร้อยเจ็ด damage skill สามบอลหนามไอ้เชี่ย skill สี่ มันอยู่ข้างบนครับน้องๆ skill สี่ skill สี่อยู่ข้างบนเราต้องมาดูมาข้างนอกครับทุกคนอู้เรียกว่า stun ของนิกต่อไปผลไฟของเอสบัตรเพลิงแล้วมาร์ทของผลนี้เรามีนะแต่ไม่ตัน skill หนึ่งกระสุนเพลิง skill สองหมัดเพลิง skill สามพายุเพลิงและ skill ที่สี่ยังความชำนาญไม่ถึง skill ที่ห้า เพลิงบิน ยูฮู บึ้มบึ้มบึ้ม skill สี่มาแล้วอัญเชิญบิ๊กมัมทันทีและนี่คือ skill ที่สี่ของ ผลเพลิง ของเอสหรือซาโบโอ้ยบอลไฟเช็คแค่ที่ท้าที่ใช้ต้องสู้กับสุดดำบ้าทุกคน บอลกิมกี่ไฟครับผม Flame Destroyer เดี๋ยวขอดูอีกทีพระอาทิตย์ อู้ลูบเอกอัปปิ้ว ก็ชอบต่อไปผลเหยี่ยวครับผม skill หนึ่งคืออะไรอ่ะ อ๋อเรียกปีกเรียกปีก skill สองสายลมเหยี่ยว สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า damage ครับมามา skill ที่สามของผลเหยี่ยวอะไรอ่ะ อุ้ยโอ้โหเป็นการเข้าไปจิกและหักกระดูกด้วยฝ่าตีนของนกเหยี่ยว falcon มาที่สี่อะไรอะโฉบแน่เลยดูจากการเล็งแล้ว โอ้โหบินโฉบครับผมแล้วก็ท่าสุดท้ายก็คือบินธรรมดาแบบไม่มีอะไรผลปีศาจต่อไปที่เราจะรีวิวถึงคิวของผลน้ำแข็งของ อาร์ โอ คิ แล้วคุณซันพอใช้ผลน้ำแข็งจะมีตรีศูนย์ทันทีนะครับผมตรีศูนย์น้ำแข็งและ skill หนึ่งก็คือ Ice Spear สามพันหกร้อยเก้าสิบสอง damage ครับและผลน้ำแข็งสามารถเดินบนทะเลได้ oh yeah skill สอง โอ้โหมีหนามน้ำแข็งขึ้นมาแทงนะครับผมและ skill สาม แข็งไปเลย และ skill สุดท้าย โอ้โห นี่มันตอนนี้คุณซันซันเดอร์ฟามิงโกผลทรายของคอโคได skill หนึ่งดาบทะเลทราย โอ้โหโคตรเฟี้ยว skill ที่สองทะเลทรายโอ้โหโลงสมทรายเช็ดแค่นี้มันโรงสมทรายชัด ท่าที่สามพายุทรายโซโบ ลมเย็นไปจ้าจงแห้งแล้งไปซะและท่าสุดท้าย Heavy Sand โอ้โห อลังการ skill สุดท้าย skill บินด้วยพายุทรายสุดฮา อ่ะต่อไปผลยามิยามิครับผมผลความมืดของหนวดดำ skill หนึ่ง Dark Rock ปัง โอ้หมัดความมืดครับผม หมัดความมืด สามพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด damage นะครับโดนทุกนัด skill ที่สองผลความมืดเป็นการดูดเข้ามานะครับแล้วก็ระเบิดเป็น black hole เลยหรือเปล่าแต่ skill black hole คือ skill ที่สามครับ black hole หลุมดำโอ้โห ว้าว โคตรเอา และ skill สุดท้ายความมืดระเบิด ตุ้มโอ้โห ulti เหมือนกับผลเพิ่มของ S นะครับบอลกิมเกียงความมืดและผลต่อไปผลคืนชีพของบรูคเริ่มฟาร์มเลยครับ skill ที่หนึ่ง มี damage ด้วยมันคืออะไรยังไม่เข้าใจเลยเดี๋ยวขออีกที skill ที่หนึ่งของบรูคเป็นการถอดวิญญาณแล้วก็พุ่งผ่านทำ damage ด้วยนะครับ skill ที่สองผลคืนชีพ เดี๋ยวรอ <laughs> เลเวลความชำนาญ up หายไปก่อนนะครับทุกคน Soul Ruler โอ้โห skill ที่สาม อ๋อชีวิตที่สองครับถ้าเกิดเราตายเราจะได้การฟื้นคืนชีพนี่ไงฮะเกิดใหม่แล้วก็ท่าสุดท้าย เป็นการถอดวิญญาณไปครับผมและผลต่อไปผลเพชรของ Diamond Joes skill ที่หนึ่ง เอ้ยเดี๋ยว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 ตัวกู ตัวกู แล้วแรกกูกดผลเพชรจะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> และนี่คือ Diamond Joe ตอนตุยไปแล้วไอ้เหี้ยก็ดูบาด skill หนึ่งเป็นการเคลือบเพชรทั้งตัวนะครับผมและยังมีโครงกระดูกจากผลของคืนชีพอยู่นะครับและ skill ที่สองเป็นพุ่งชนด้วยพลังของผลเพชรโอ้โหกำแพงทลายเลยนะครับผลปีศาจเกิดแถวนี้ด้วยเดี๋ยวเราแวะไปเก็บ skill ต่อไป skill ที่สาม Diamond Hail โอ้โหกระสุนเพชรเหรอและ skill สุดท้าย Solar Flare โอ้โห ลำแสง solar beam ผลปีศาจต่อไปผลแสงและแน่นอนว่าผลนี้เราฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วเฮ้ยยังเป็นโครงกระดูกของบรูอีกก่อนจะได้ยูผลแสง ขออนุญาตไปตามหาผลปีศาจสักครู่นะครับเริ่มด้วยการรีวิวท่าสุดท้ายก่อนครับผมเนี่ยบินด้วยลำแสงครับผมและเมื่อชนอะไรก็จะเด้งดึงดังเจอแล้วครับผมฮันแน่อุ้ย ของดีผลเยี่ยว อยู่ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งลูกเตะความเร็วแสงอยู่ที่สองลำแสง laser beam กระสุนแสงว้าวอยู่ที่สาม ไออันนี้ลูกเตะความเร็วแสงของจริงอยู่ที่สี่กาย beam barrage โอ้ ทำ damage หมู่นะครับผมผลต่อไปผลยางของลูฟี่โกมุโนมุโน ผลนี้ไม่มี skill เลยครับต้องเริ่มจากการตีธรรมดาก่อนแต่ผลปีศาจได้ตีธรรมดาได้ครับ อุ้ยหมัดละ สองพัน damage แรงพอกับ skill หนึ่งของผลปีศาจหลายๆผลเลยนะครับหมัดยางยืด บาสุก้ายางยืดตุ้ม อยู่ที่สองส่งติงยางยืดอยู่ที่สาม ปืนกลยางยืด โอ้ว่าสามร้อยแปดสิบสี่ damage skill ที่สี่เอ้ยความชำนาญไม่พอ ผลปีศาจยางต้องเติมบิ๊กมัมหลายตัวนะครับเนี่ย แล้ว skill ulti ของผลยางยืดมาละ transformation ว่ะแปลงร่างว่ะทุกคนอย่าบอกนะว่าจะแปลงเกียร์สี่หรือว่าเกียร์ห้า เกียร์สองครับทุกคนเกียร์จูร่างโครงกระดูก
เกียร์ สอง
skill เปลี่ยนไหม โอ้โหเปลี่ยนนิดนึงเปลี่ยนนิดนึงท่าสุดท้าย เป็นการจับไหล่แล้วก็เข้าไปซัดหน้าครับผม แต่พอใช้เกียร์สองก็ตามประตูแล้วเราต้องไวขึ้นนะอยู่ได้นานด้วยผลต่อไปเป็นผล barrier ของบอโทโรเมโอ อยู่ที่หนึ่งก็คือ barrier กระแทกหน้าตอนนี้เรามีร่างโครงกระดูกของบุ๊กแล้วก็เกียร์สองเลยนะครับทุกคน นี่เนี่ย อยู่สองผล barrier surprise attack surprise จริงกูมาอยู่นี่ได้ไง <laughs> Surprise attack take สอง โอ้โห คุก barrier ครับท่าสามแล้วท่าที่สี่ตึก barrier โอ้โหเรียกตึก barrier มาทำเป็นชั้นๆและที่สุดท้ายบันไดครับผมเหมือนบันไดที่เราจะสร้างจะไม่ทันนะครับเพราะว่าเรามีความเร็วจากเกียร์ทูเอาละครับทุกคนผลปีศาจต่อไปคือผลแมกมาแต่เป็นแมกมาตื่นนะครับทุกคนเพราะว่าผลนี้ผมได้ทำการฟาร์มมาล่าเจ้าทะเลเกือบหนึ่งร้อยตัวแล้วชื่อที่หนึ่งครับผม โยโฮ กระสุนลาวาโอ้โห หมื่นกว่า damage ครับหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดและ skill สอง Volcanic Assault บังสามร้อยสิบเอ็ด damage และตามด้วย Great Magma อ้าวหมาป่าไฟตึงๆปิดด้วย ulti Volcanic Storm มันโดนัท ชอบกินใช่ไหมบิ๊กมัมโดนัทอ่ะและตามด้วยท่าสุดท้ายขี่หัวหมาครับผม โอ้ มี damage ด้วยเมื่อพุ่งชน และผลต่อไป ผลสั่นสะเทือนของคุณพ่อหนวดขาวท่าแรกเควกพันเควกเควก damage เท่ากัน skill ที่สามผลสั่นสะเทือนโอ้โหปังแบบคุณพ่อโคตรเท่และ skill สุดท้ายเป็นไงครับทุกคน ulti ของหนวดขาว โอ้ทะเลมา มาทำ damage ห้าสองร้อยยี่สิบ โอ้โหแต่เหมือนมันจะดูไม่ค่อยชัดนะลงไปข้างล่างดีกว่าสึนามิ นะครับทุกคน โอ้มาแล้ว ห้าพันสามร้อยโอ้หนึ่งหมื่น สองหมื่น สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบ damage แต่อาจจะเป็นเพราะว่าโดนหลายตัวหรือเปล่ามาดูกันว่าไอตัวหลังจะโดนได้ไหมมาสึนามิ มาแล้ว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 บรึม อ่ารอบนี้แรงขึ้นโดนหลายตัว สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ damage โคตรจ้าบอะครับผลสั่นสะเทือนตัวโปรดผมเลยหนวดขาวต่อไปเป็นผลพระครับผมอันนี้เพื่อนน่าจะเบื่อกันแล้วนะครับเพราะเราเล่นกันมาหลายคลิปมากแต่ skill สอง สาม สี่ผลพระเรายังไม่ตื่นนะครับทุกคนท่าแรกเจ้าอาวาสแบบตื่นและ skill ที่สองแบะ อ้ากูตายเออ ดีแล้วครับ เกียร์สองกับโครงกระดูกบุ๊กหายไปละ skill สอง สามพันสิบสี่ damage skill สามกระโดดทับสามพันสี่ร้อยสอง damage แล้ว skill สุดท้ายถ้าไม่มีใครเข้าข้างมนุษย์ ฉันจะเข้าข้างมนุษย์เองโอเคจบแล้วครับสำหรับผลพระอย่างที่รู้กันครับว่าผลพระเป็นผลที่เอามาต่อยเอามาฟันดาบโคตรโหดต่อไปผล love ครับผมผลความรักของเจ็ดเทพโจรสลัดเบฮิเมะแล้วผลนี้มีการ buff มาด้วยนะครับผมมีการปรับใหม่ไม่รู้ buff เปล่าแต่ปรับใหม่แน่นอน skill ที่หนึ่งฮัท ชัดศูนย์แห่งความรักอุ้ยแรงนะสามพันเจ็ดร้อยสิบห้า damage skill สองผลความรักคิวปิดโซนว้าวเรียกฝนแห่งความรักกระหน่ำมานะครับแล้วก็ skill สาม โอ้โหระเบิดความรักครับผมและ skill สี่เพื่อนสนิทที่ไม่มีสิทธิ์จะบอกไป best friend เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ผมเรียกเพื่อนมาตี ไม่ใช่เพื่อนกูดีว่านี่มันกายหงิดเรียกตัวเองมาตีครับแต่แต่งตัวแปลกๆนะมึงนำใช้ดาบด้วยคิวเพื่อนสนิทอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย กายหงิดเหมือนเดิมแต่แต่งตัวใหม่รอบนี้ หุยมี skill ฟันดาบด้วยกายหงิดมันตึงแล้วกายหงิดมัน solo queue ไงเรียบร้อย โดน solo queue และ skill สุดท้าย ขี่นกฟลามิงโกและเราสามารถพาเพื่อนไปได้ด้วยนะเกาะฉันไว้นะเซอร์เลอ อาฮืออาฮือ ยาฮู ผล spider แมงมุม spider sense โบนี่แต่ความจริงแล้วมันคือผลได้ของโดฟลามิโก ขวดเข้าที่หน้าบิ๊กมัม สามพันแปดสิบ damage skill ที่สองผล spider โอ้เกิดขึ้นไวมากครับแล้วก็ skill ที่สามผล spider เล็ง ว้าวยิงบาซูก้าและ skill ที่สี่ ultimate แก้มือกับ skill อื่นหน่อย กรงนกเหรอแต่กรงเล็กไปนะ <laughs> กรงนก เอ้ย ไม่ใช่กรงนกว่ะทุกคนแต่เป็นการทำ damage ซัดเข้าที่หน้าอาจจะเพราะยังไม่ตื่นเลยไม่เก่งถ้าตื่นแล้วอาจจะเจ๋งก็ได้นะครับผมสำหรับผลได้ถ้าเมื่อที่ทราบก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับผมต่อไปผลฟินิกซ์ของเมาโก้ หมัดเพลิง ฟินิกซ์ระยะประชิดสินะ <laughs> หมัดเพลิงฟินิกซ์ สามพันเก้าร้อยสามสิบหก damage skill ที่สองของผลฟินิกซ์เพลิงฟินิกซ์ที่จะเยียวยาเราและเพื่อนของเราดูเลือดเด้งครับผม regen เลือดฮิวเลือดแป๊บเดียวเลือดเต็มกระทับตี เต็มแล้วครับ skill ที่สามส่งติงฟินิกซ์ไปเข้าที่หน้า skill ที่ห้า บินแบบไม่มีอีโก้ และ skill ที่สี่เป็นการแปลงร่างเป็นฟินิกซ์เมาโก้เออ แปลงร่างโอเคได้แล้วมาดู skill ตอนเป็นฟินิกซ์นะครับ skill ที่หนึ่ง สี่พันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด damage skill ที่สามฟินิกซ์มันโก้เข้าไปจิก skill ที่ห้าใช้ไม่ได้นะครับผม skill ที่สองคิวเป็นวงกว้างขึ้นนะครับทุกคน บินไปคิวไปแบบไม่มีอีโก้และผลต่อไปที่เราจะไปรีวิวกันผลประตูอันนี้มาสเราเก็บมาหมดแล้วกดคลิกจะพุ่งเหลานะครับผมแล้วก็ท่าแรกทำการเข้าไปเตะแบบประตูด่านที่แปดแบบล็อกลีโคตรเท่ skill ที่สอง ทำการเข้าไปประตูมิติ แล้วก็ warp มาอีกจุดหนึ่งทำ damage ได้ด้วยและท่าที่สามเราจะ warp ไปไหนก็ได้บนโลกใบนี้แล้ว skill ที่สี่ Dimension Rift จะทำการพาศัตรูและเพื่อนร่วมทีมเข้าไป อยู่ใน มิติสุดยอดของเราลูกตุ้มหนามเบื้องหลังแล้วทำไมบิ๊กมัมไม่มาลูกตุ้มหนามเบื้องหลัง skill ที่สี่เนี่ยไม่มีผลกับมอนจะมีผลแค่กับคนที่เป็นพวกเราหรือศัตรูเท่านั้นเพราะงั้นก็ออกกันเถอะและท่าที่ห้า Quantum Leap ครับผมสร้างประตูมิติให้เราเข้าออกเข้าออกแล้วทำ damage ด้วยนะถ้าเกิดเราล่อศัตรูเข้ามาเนี่ยมันจะช็อตครับผมช็อตช็อตช็อต เพื่อนเราก็เข้ามาประตูมิติได้เหมือนกันเนี่ยเพื่อนเราก็เดินเล่นกันได้นะครับดึงดังดึงดังเลยเป็นผลที่ดีมากครับเหมาะสำหรับสายดาบและสายหมัดช่ำๆต่อไปผลสายฟ้าของ God Enel skill ที่หนึ่งโอ้โหช็อตไปเบามาก สองพันห้าร้อยสิบหก damage skill สองผลสายฟ้าของ God Enel โอ้สายฟ้าฟาดแสดงว่ามันเรียกเมฆฝนชัวร์ขอลองอีกทีสายฟ้าฟาด เรียกเมฆสายฟ้ามาจริงด้วย skill ที่สาม Sky Beam โอ้ลำแสงจากสวรรค์ทุกคนโคตรโก้และ ultimate skill ของเขา ระเบิดสายฟ้าเป็นไงอะ ซูมบอกเลยต้องอลังการแน่นอน โอ้โห โคตรเอาและท่าสุดท้ายแดกเป็นสายฟ้าแค่นั้นแหละครับเชี่ยดูดิทุกคน โอ้โหเรียกเมฆเราเรียกอีกไม่อยากคิดสภาพว่าถ้าในอนิเมะนามิได้ผลนี้ต่อไปผลปุ่มหมีของคุมามงแห่งกองทัพคณะปฏิวัติ skill หนึ่งปุ่มเนื้อหมีโคตรเบา ขอ skill สี่กันเลยนะครับทุกคนมันคือปุ่มเนื้อหมีสีแดงที่โซโลโดนนะครับปุ่มเนื้อหมีแห่งความเจ็บปวดรับไปซะโอ้แล้วก็ใส่ลูก skill ไปแล้วครับเป็นไงไม่รู้ ประมาณนี้ครับผมมันมีปุ่มเนื้ออยู่บนอกบิ๊กมัมด้วยนะครับทุกคน skill ห้าเป็นการพุ่งแบบปุ่มเนื้อหมีฮะ skill สองปืนกลปุ่มเนื้อหมี skill สามระเบิดเนื้อหมีเนื้อหมี skill สี่ปุ่มเนื้อหมีสีแดงอะปิ้ว อะเป้าประมาณนี้ครับสำหรับผลปีศาจคุมะมงและต่อไปเป็นผลพายุหิมะครับผมของฮาปี้ซึ่งผลนี้เราเรียนความชำนาญเรียบร้อยแล้ว skill ที่หนึ่งนะครับดาวกระจายหิมะ skill ที่สองพายุหิมะครับ และ skill ที่สามลมโหยหวนหิมะและ skill ที่สี่เขตแดนพายุหิมะโคตรอลังการครับท่านี้ แต่ทีเด็ดของไอ้ผลเนี้ยผมว่ามันคือ skill สุดท้ายครับ skill ทอร์นาโดไฟโอ้ท้าเขตแดนหมื่นกว่า damage เลยนะนี่ครับบินด้วยพายุหิมะแล้วทำ damage เรื่อยๆตามที่เราบินผ่านต่อไปผล gravity แรงโน้มถ่วงของพลเรือเอกฟูจิโทระ โอ้โหผลักด้วยแรงโน้มถ่วงครับทุกคน skill ที่สองจงจมดินไปซะ
คุกเข่าลงไปซะ จงชื่นชมอยู่ในท่านั้นแล้วสำนึกซะ
โอ้คุกเข่าต่อหน้าค่ะพลังแรงโน้มถ่วงครับผมและ skill ที่สาม meteor ครับผมอุกกาบาตเอาปิ้วบอง และ skill ที่สี่ก็เป็น meteor เหมือนกันแต่เป็นฝนดาวตกเลยทีนี้ฝนอุกกาบาตบอกว่าต้นไม้ต้นนั้นจะคุ้มครองเจ้าได้นะ ว้าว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 ตกน้ำไปเลย <laughs> และท่าสุดท้ายก็คือก็เป็นการขี่หินที่ลอยได้จากแรงโน้มถ่วงนะครับผลพิเศษต่อไปผล พี วี พี ชั้นยอดแล้วว่ะผลโมจิของคาตาคุริ skill ที่หนึ่ง หมัดโมจิย่างครับผม skill สองทำการควงโมจิไปแล้วก็จับขึ้นมาเหวี่ยงตูมหัวแบก skill ที่สามกิ้งแล้วก็บึ้ม และ skill ที่สี่เป็นไงวะโอ้ หมัดปืนกลโมจิ โคตรเท่ครับผมและแรงด้วยมีสีดำๆแสดงว่าเป็นฮาคิเครื่องโมจิและ skill สุดท้ายกิ้งเป็นโดนัทอาจจะอีต่อไปผล เงาของอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดเกโกโมริโอ้โห โคตรเท่ครับพอใช้ปุ๊บเรามีออร่ามืดๆเลยนะฮะจุดที่หนึ่งมุดเข้าไปอยู่ในรูแล้วก็เข้าไปชนแล้วก็สร้าง damage skill สามมับเข้าให้แล้วก็บึ้มเข้าให้ท่านี้ ulti โอ้ ระเบิดเงาเราทำ damage เป็น dot ด้วยครับผมทำ damage เรื่อยๆดูดิดูดิ บิ๊กมัมเด้งดึงดับเป็นลูกชิ้นในหมอกเงาของเรานะครับ และท่าสุดท้าย แต้มไปข้างคาวแต่ก็ทำ damage ได้ต่ออู้จะสองมือ damage ทุกคนดูดูดูสองมือแล้วโอ้โอ้โหบินยับข้างคาวบิ๊กมัมกูข้างคาวว่ะน้องๆแล้วผลต่อไปก็คือผลพิษแล้ว ทีหนึ่ง คิวที่สองผลพิษ เสลดพิษก้อนใหญ่โอ้โหแรงนะแรงนะ ท่าที่สาม ควันพิษหรอและท่าที่สี่ เพลไฮด้าเกทุกคนขอล็อกกดทุก skill เลยละกัน นี่แน่เสลดมองไม่เห็นอะไรเลย หมอกพิษโอ้โห โคตรเจ๋ง มองไม่เห็นอะไรของจริง แต่ damage ทำแบบรุนแรงนะครับรุนแรงมากๆแล้วก็มองอะไรไม่รู้เรื่องเลยสองหมื่นกว่า damage โดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับผมสำหรับผลพิษของแม็กเจแลนสามหมื่นกว่า damage แล้วโอ้โหท่าที่สี่เราก็คือแปลงเป็นงูเห่าหางกระดิ่งนะครับผมบินไปบินมาแล้วสร้าง damage ได้ด้วยนะแล้วพอชนนะครับโป้งโอ้โหสุดยอดครับผลพิษโคตรแจ่มในการทำ damage เป็น dodge ต่อไปผล control ครับผมผลโอเปโอเปของหล่อมาถึงมีสอง skill skill หนึ่ง room skill สอง โอ้โหมีอะไรมาสร้าง damage ก็ไม่รู้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าการที่จะฟาร์มผลโอเปโอเปให้มาสามร้อยห้าสิบโคตรเหนื่อยแม้จะมีคนช่วย room คิวที่สาม มีดผ่าตัดดูบิ๊กมัมครับทุกคนบิ๊กมัมโดนแย่งส่วนแล้วก็อัชโช พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด damage แต่ท่านี้เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยคืออะไรอ่ะ เออ แล้ว damage ทำเรื่อยๆ แล้วก็ระเบิดตูมแต่มองไม่เห็นได้เลยเพราะเราอยู่ข้างใน ส่วน teleport ก็คือก็คือ warp นะครับแยกส่วนโชว์คุณผู้ชมอีกทีนึงบิ๊กมัม โอเค โชว์ skill สี่ครั้งนึงครับเมื่อกี้อยู่ที่แคบ room โอ้ ทำการแวบไปแล้วก็ปุ๊บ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 ปั๊บครับผมในระยะ room ของเราต่อไปผลสปิริตผลวิญญาณของบิ๊กมัมพอเราใช้ปุ๊บก็จะมีโพเมอุสกับซุดเดี๋ยวนะมึงไม่ใช่ซุดนะกูว่าวายบิ๊กมัมแกไม่มีโพเมทิอุสกับซุดแต่ฉันมีนะ น้ำแข็งครับทุกคนเพื่อนเห็นวิญญาณไหมครับเรามีอยู่ห้าวิญญาณถ้าเราเอาเมาส์คลิกซ้ายไปที่ gauge ฝั่งซ้ายก็จะอัญเชิญตัว support มาถ้าฝั่งขวา gauge สีแดงก็จะเป็นตัวโจมตีครับผม งับเขาให้เลยเป็นไงเอาตัวโจมตีรัวๆนะทุกคนปักปักปักเกโลเกโลเกโลตัวโจมตีเกือบหมดเลยลุมกระทืบมัน โอ้นี่คือแค่คลิกซ้ายเลยนะครับทุกคนบิ๊กมัมโดนลุมกระทืบได้ไปเป็นหมื่นแล้วแค่คลิกซ้ายอย่างเดียวได้เป็นหมื่นห้าแล้วนี่แล้วก็ท้าหนึ่งไปต่อครับผมพลังของน้ำแข็ง มาสามร้อยสิบแล้วนะครับจะไล่ตั้งแต่ skill หนึ่งเป็น skill สุดท้ายนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นขอเสกวิญญาณก่อนเลยครับผมเสกแม่งทุกสายทุกตัวทั้งเก้าตัวแล้วจากนั้นก็เข้าไปเซตย่อบิ๊กมัมแบบ โคซัวตัวเหลเลยครับผมพลังคือเต่าระยะประชิดโอ้โห skill โดนหมดไปไม่รู้แต่ล่อไป สี่หมื่น damage นะครับทุกคนถ้าโดนหมดจะแรงกว่านี้ skill สอง โอ้แล้ว skill สาม อ๋อแข็งครับผม skill สี่พลังคลื่นเต่าสถานฟ้า และท่าสุดท้ายก็คือขี่พระอาทิตย์หมี เดี๋ยวเรามาลอง combo ผลบิ๊กมัมแบบจัดเต็มใส่หน้าไอ้บิ๊กมัมที่เราฆ่าบิ๊กมัมมาเกินร้อยตัวแล้วนะครับทุกคนก่อนอื่นเราจะเริ่มจากการเสกลูกสมุนไปให้หมดเลยแล้วก็เดินเข้าไป ท่าสาม skill สอง skill หนึ่ง แล้วก็พลังคลื่นเต่า โบงสี่หมื่นกว่า damage ทุกคนโคตรตึงและผลต่อไปที่เราจะรีวิวกันก็คือผลมังกรซึ่งเรามีหมา stun อยู่แล้ว skill ที่หนึ่งลมหายใจมังกร skill ที่สองกรงเล็บมังกรทำการจกหน้าแล้วก็ระเบิดกลางอากาศ skill ที่สามอาบุเกนรัวแบบเบจิต้า skill ที่ห้าก็คือบินแต่ถ้าเกิดเราใช้ ulti ก็จะแปลงร่างเป็น มังกรหรือแย่ก็ไม่รู้นะครับทุกคนและ skill สองจากกรงเล็บมังกรก็จะกลายเป็นโอ้โห พ่นไฟโคตรอลังการแต่ที่อลังการสุดคือไอ้นี่ไว้ทุกคนหอสุธากัปปนาตมหาพิภพ สองหมื่นกว่า damage ทั้งเกาะเกาะระเบิดอะครับและเราก็เดินทางกันมาถึงผลสุดท้ายจนได้อีกไม่นาน ไอ ดี กายของเราก็จะมี skill ของทุกผลปีศาจแล้วนะครับเราใช้พลังในตัวได้ทุกอย่างแล้วผลสุดท้ายเลโอพาร์ดผลเสือครับและ skill แรกเขาก็คือดัชนีพิฆาตรัวรัวรัวดัชนีตัวเป็นรูแล้วครับอุ้ยมีปล่อยอาบูเกนตอนจบครับผมอ่าก็แอคนะมีเหมือนกัน ลูกเตะวายุ ว้าวและ skill สาม โอ้โห skill ห้าล่ะ และท่าสี่ แปลงเป็น เสือดาวว้าวโอเค เวลาที่ธรรมดามันจะขวนรัวๆแล้วก็คำรามที่สุดท้าย ดัชนี เคียววายุ combo ครับ combo ครับ แล้วกดตีรัวครับผมโอ้เรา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 สามหมื่นกว่า damage แล้วเราควรจะตายแล้วโอ้โหลุมกระทืบไปแล้วพวกเราลุมกระทืบประหารบิ๊กมัมตัวที่ร้อยกว่าตัวที่ร้อยเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับเดี๋ยวฝากให้ชอปเปอร์นับนะครับว่าเราสังหารบิ๊กมัมเท่าไหร่สำหรับในคลิปนี้ตอนนี้เราก็สามารถใช้พลังของผลปีศาจที่เรามีทั้งหมดได้เรียบร้อยแล้วด้วยทุกคน Very good ว้าวถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งของเราจะกายหงิด Channel ด้วยนะครับผมตอนนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับบอกเลยว่าฟาร์มผลปีศาจกันแบบยาวนานมากๆขนาดผมบิ๊กมัมมาตีรวงใช้เวลาถึงสิบโมงเช้ากว่าจะได้ skill ของผลปีศาจทุกผลทุก skill แล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับทุกคน